และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเชลซีในยุคนั้นถึงไม่เคยห่างจากการเป็นแชมป์ ถ้าย้อนกลับไปในยุคปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบสี่ เชลซีเป็นทีมที่แทบจะไม่เคยขาดการคว้าแชมป์ ถ้ามีการแข่งขันเพื่อลุ้นแชมป์แน่นอนว่าเชลซีก็จะเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าร่วม ซึ่งในยุคนั้นตัวผู้เล่นของเชลซีก็ถือว่าอยู่ในระดับท็อปของโลก ไม่ว่าจะเป็นจอห์นเทอร์รี่ แฟรงค์แลมพาร์ด มิเชลบัลลัก ดิดิเย่ด็อกบา และปีเตอร์เช็ค นักเตะเหล่านี้คือตัวหลักในการพาเชลซีขึ้นมายิ่งใหญ่ได้ในยุคนั้น ซึ่งจากการเปิดเผยของจอห์นโอบีมิเกลอดีตแข้งเชลซีที่คว้าแชมป์กับทีมมาหลายสมัยได้กล่าวว่าหากเกมไหนเชลซีแพ้จะไม่มีใครอยากอยู่ในห้องแต่งตัวเลยเพราะนักเตะเหล่า senior ของทีมจะพากันร่วมวงสาวหมัดกระชากคอเสื้อจนห้องแต่งตัวเละเทะไปหมดแม้แต่เก้าอี้ที่ใช้นั่งยังถูกขว้างจนซื้อใหม่กันแทบไม่ทันนักเตะเหล่านี้มีอำนาจเหนือกว่ากุนซือทุกคนที่คุมทีมเพราะพวกเขาเหล่านี้คือผู้นำของทีมที่แท้จริงโดยกุนซือมีหน้าที่แค่เพียงต้องไกด์ว่าเราจะใช้แผนไหนในการเล่นแต่ไม่มีการปลุกใจหรือตำหนิด่านักเตะที่เล่นไม่ดีเพราะหน้าที่พวกนี้จะเป็นของกัปตันทีมอย่างจอห์นเทอร์รี่และแฟรงค์แลมพาร์ดที่พวกเขาไม่ชอบความพ่ายแพ้และการแข่งขันเพื่อที่จะเป็นแชมป์เท่านั้นโดยหากเชลซีเพียงต้องดิ้นรนกับการติดท็อป ห้า ในยุคนั้นแน่นอนว่าในห้องแต่งตัวจะตึงเครียดและการซ้อมในวันถัดไปจะหนักกว่าที่เคยเป็นใครที่งองแงจะโดนลุมเฉดหัวแน่นอนเพราะความพ่ายแพ้แม้แต่เพียงนัดเดียวเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ของเหล่า senior ของทีมซึ่งในยุคนั้นเพียงแค่เสมอในบ้านไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาพวกเขาก็ยังรู้สึกไม่พอใจกับผลงานอยู่ดี